กราบสวัสดีพี่น้อง FC นะครับเนาะ พี่น้องครับพี่น้อง FC พ่อใจดีครับผมมื้อนี้ก็ได้พ้อกับ เซียนใหม่ๆหน้าใหม่ๆเนาะพี่น้องเซียน หน้าใหม่ๆครับผมเซียนหน้าใหม่ๆก็เลยเอามานำเสนอเอามานำให้พี่ให้น้องเบิ่งเพื่อพี่น้องจะได้ เบิ่งแนวทางงามๆสวยๆนะครับเนาะฝาก ให้ FC เบิ่งนำกันเนาะครับเลขเรามีคู่เดียวล่างบนอย่างละคู่พี่น้อง นะครับ เพิ่นก็ฟันธงให้ นะครับเลขของมิตรส่องดาวเนาะพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าเราสิ ให้แนวทางมาแบบใดได้สิได้อธิบายให้พี่น้องฟังเนาะ เลขของเรามีหน่วยมีหลักสิบหลักหน่วยมันเป็นเลขสัญจรพี่น้อง มันเป็นเลขสัญจร มันเป็นเลขสัญจรเราก็เลยบ่อันนั้นถ้าเลขออกตามปกติเราก็ว่ามันก็ยัง100%นะครับทั้งวิ่งทั้งหยังก็ 100% พี่น้อง FC นะครับอันนี้มันเป็นเลขสัญจรแต่เราก็เฮ็ดสัญจรให้อยู่แต่สิ เฮ็ดตามปกติแล้วจักสิเป็นแนวใด เนาะพี่น้อง เลขเราหัน วิ่ง มีหลักหน่วยมีหลักสิบพี่น้อง นะครับเดี๋ยวสิ ให้พี่ให้น้อง นะครับ หลัก หน่วยอยู่ใสหลักสิบอยู่ใสเนาะพี่น้อง แล้วบัดนี้ สิให้พี่ให้น้องเบิ่งหลักร้อยของเราพร้อมนะพี่น้อง FC เนาะครับอันนี้มันชัดเจนนะครับ มันชัดเจนพี่น้อง นะครับเอามาเบิ่งของมิตร จับตามิตรส่องดาวไว้เนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่หนึ่งพี่น้องมิย่อรถพี่น้อง พี่น้องได้ยิน ชื่อเสียงแล้วพี่น้องก็คงสิ อันนั้นอยู่ดอกพี่น้อง มิยอ2566พี่น้อง ฟังเราเว้า ฟังเราบรรยาย พี่น้อง หลักร้อยพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งให้ฟังเดี๋ยวเขียนโลโก้แล้วก่อน มิตรส่องดาวพี่น้อง เลขสูตรมิตรส่องดาว เลขสูตร มิตร ส่องดาว พี่น้องจะได้ จำชื่อเสียงเราไว้ งวดนี้แหละครับเราว่า งวดแรกผลงานปังเลยพี่น้องเราว่าสิได้รู้จักชื่อเสียงเรางวดนี้ล่ะงวดมิถุนายนนี่พี่น้อง ของเราหลักร้อยพี่น้องหลักร้อยเด้อเห็นฟังหลักร้อยเด็กเราบ่หลายตัวพี่น้อง หลักร้อยพี่น้อง หลักร้อย หลักร้อยมีหยังพี่น้อง9 6 8นะครับ อันนี้เป็นหลักของเราพี่น้องนะครับมาเบิง หลักเลขคำนวณหลักสิบเรามีหยังพี่น้อง คำนวณหลักสิบเราเนาะ คำนวณหลักสิบนะพี่น้อง ของเรามีหยังแน่ หลักสิบ เนาะพี่น้องหลักสิบเนาะ หลักสิบ หลักสิบ หลักสิบมีอย่างไรพี่น้อง3 2 5พี่น้องนะครับ มาเบิ่งหลักหน่วยพี่น้องหลักหน่วยของมิตรส่องดาวพี่น้องนะหลักหน่วย อย่าลืมเด้อพี่น้องอย่าลืมจับตาเราดีๆเด้อ หลักหน่วย นะครับ มีอย่างนี้หนึ่งพี่น้อง4 7พี่น้อง นี่ครับหลักหน่วยของเราพี่น้อง นี่ครับแนวทางของมิตรส่องดาวเลขสูตรมิตรส่องดาวพี่น้องหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยพี่น้องนะครับพี่น้องก็คิดว่าคงสิได้ติดตามเล่าเป็นงวดต่อไปพี่น้อง เด็กเล่าแนวทางเล่าสิฟันให้เม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวบนเม็ดเดียวพี่น้อง นะครับ วิ่งหยังวะจิพี่น้อง หลักสิบหลักหน่วย หลักร้อยหรือว่าหยังพี่น้อง อันนี้เราคัดออกมา ให้เป็นตัวเด่นพี่น้องวิ่งบนเลย วิ่งบน วิ่งบน2พี่น้อง จัดไปเลยเราบอกวิ่ง2นะครับ วิ่ง2พี่น้องนะครับ จับคู่พี่น้อง จับคู่เม็ดเดียวแคนแคนพี่น้องนะครับ เม็ดเดียวแคนแคนอันนี้วิ่งล่างพี่น้องวิ่งล่าง วิ่งล่างพี่น้องวิ่งล่างแล้ววิ่งให้จัดไปเลยพี่น้องวิ่งล่างเนี่ยนะ วิ่งล่างแล้วใส่ให้ไปเลยพี่น้อง3เม็ดเดียวแคนแคนพี่น้องนะครับ เรา บ่ต้องคิดหยังมากมายเราจัดให้เลยพี่น้องนะครับ เราจัดให้เลยพี่น้องนะครับ เราบอกว่ามาตรฐาน ผมสิมีชื่อเสียงกะ ขอมีงวด1 มิถุนาพี่น้องเอาเลขจับคู่ให้คือเม็ดเดียวแคนแคนพี่น้องนะครับ เม็ดเดียวแคนแคนก็คือ2 4นี่จับคู่ให้คู่เดียวพี่น้องนะครับ ล่าง 3 7พี่น้องนี่ครับคือแนวทางของมิตรส่องดาวตัวเดียวแคนแคนพี่น้องบนล่างนะพี่น้องเนาะ แนวทางของเราพี่น้องนี่ครับผมแนวทางของมิตรบ่หลายตัวพี่น้องนะครับบ่หลายตัวพี่น้องแม่นพี่น้องเสี่ยงดวง5 บาท บ่แม่นเสี่ยงดวง5 ใบใบหนึ่ง2 ใบ3 ใบ บ่เป็นหยัง1 ใบ2 ใบ3 ใบ4 ใบ5 ใบ ก็บ่เป็นหยังแล้วแต่พี่น้องนะครับนะอันนี้มันเป็นแค่แนวทางของเราเนาะครับ รีบไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลด่วน มันเป็นหวยสัญจรถ้าบ่แม่นหวยสัญจรนะคุยอีกแล้วว่านะครับ เนี่ยก็มาตรฐานของเราพี่น้องเนี่ยครับของมิตรส่องดาวพี่น้อง FC ครับผมเนี่ยครับถ้ามักหลักร้อย968เอามาใส่924 624หรือว่า824พี่น้องนะครับ เลขล่าง วิ่งที่3จัดเม็ดเดียว37แขนแขนพี่น้องครับผมให้พี่น้องเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อนะครับหลักร้อยอย่าลืมหลักร้อยเอามาจับใส่ตัว24พี่น้องนะครับ924 624 824พี่น้องนะครับของสูตรมิตรส่องดาวนะพี่น้องยังไงก็ขอ ฝากติดตามมิตรส่องดาวไว้พี่น้องจำชื่อจำเสียงเราไว้พี่น้องนะครับ ก็สิได้รู้กันว่าหลักร้อยเข้าบ่หลักสิบเข้าบ่หลักหน่วยเข้าบ่พี่น้อง นี่แหละครับผลงานของเราวิ่งบน 2 วิ่งล่าง 3 พี่น้อง จับตาเราเบิ่งพี่น้อง สมกับคำเราเว้าสมกับคำเราว่าบ่พี่น้องนะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเนี่ยนะครับเด้อพ่อจะมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องครับผมสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม